อ๋อรู้สึกว่าน้องจะมีอีกเรื่องหนึ่งไหมคะที่อ่าวันนี้ตอนเช้าก่อนที่น้องจะไปโรงเรียนอ่ะน้องมีให้คุณต้อดูในเรื่องของน้องจะเป็นอะไรนะเรามีที่เป็นคลิปเสียงสั่งคุณต้อเข้าไปอ่ะ
อ๋อคือ คือมันจะมีประเด็นที่ว่า
ให้น้องจะยื่นคำร้องในเรื่องอะไรนะ
คือมันจะมีประเด็นที่ว่าเอาอย่างเห็นได้ชัดเลยจะมียูทูบเบอร์เนี่ยยูทูบเบอร์ก็รู้อยู่แล้วว่าเขาต้องการหายอดไลค์ยอดวิวอันอันไหนที่เป็นกระแสเป็นคนดูเยอะสนใจเยอะเขาก็จะมุ่งไปทำเรื่องนั้น
ค่ะ ค่ะ
มันไม่ใช่มีแต่เฉพาะยูทูบเบอร์มันก็มีรายการข่าวรายการทีวีด้วยที่ว่านำภาพแล้วก็เรื่องราวของน้องไนท์ไปออกเนี้ย
ค่ะ
อ่ากับเรื่องอื่นไปออกซ้ำแล้วซ้ำอีกออกเช้ากลางวันออกเย็นอย่างเงี้ยแต่ในเนื้อหาเนี่ยคือมันเป็นเนื้อหาที่ว่าแสวงหาผลประโยชน์หมายความว่าต้องการที่จะ
ค่ะ
เอามามามันไม่ใช่เป็นการนำเสนอข่าวตามปกติอ่ะมันเป็นการตัดต่อเหมือนเพื่อต้องการสร้างรายได้ให้กับช่องตัวเองครับ
อืม
พูดง่ายๆเลยคืออันนี้เอาภาพของน้องไนท์ไปเผยแพร่เพื่อเพื่อหาประโยชน์คือหารายได้ครับ โดยตรงเลยก็เช่นพวกยูทูบเบอร์พวกอะไรเงี้ย มันมีมันมีครับช่องข่าวก็ก็ก็ตัดไปยอดวิวดีก็
อ๋อรู้สึกน้องจะมีช่องช่องข่าวอยู่อีกช่องหนึ่งที่ให้เราดำเนินการฟ้องเพิ่มโดยน้องจะเป็นคนร้องเองเลยใช่ไหมช่องเนี้ย
อ๋อเหรอคะ
ใช่ครับ
เมื่อเช้าที่น้องสั่งอ่ะอ่า
อืม
ก็เตรียมข้อมูลอยู่ครับก็ก็
ค่ะ
ก็ต้องไปเริ่มที่ศาลเด็กแหละก่อนอันดับแรกเลยก็ต้องลากไปขึ้นศาลเด็ก
อืม
ค่ะที่ชอบออกบิดบิดเบือนเบือนเพี้ยนเพี้ยน
ใช่ออกบิดเบือนขนาดว่า